มีหลายคนถามมาเนาะเป็นหยังหมากแตงคือเป็นปาดแวกๆแบบนี้เนาะนี่คือเอิ้นว่าการยำหมากแตงเด้อเฮาสั่งหมากแตงเนาะเฮาสั่งหมากแตงสุกแล้วเพิ่นหมากแตงบ่ทันสุกมาให้เฮาก็เลยมายำเพื่อให้เฮาได้กินตามทันใจของเฮาว่าซั่นซะเนาะยำไว้ประมาณ สองถึงสาม มื้อเนาะถ้าอากาศร้อนแบบนี้หมากแตงก็จะสุกเนาะคือเร่งในการสุกของหมากแตงว่าซั่นซะเนาะถ้าเป็นหมากไม้ชนิดอื่นเขาจะเอิ้นว่าการบ่มเนาะตัวนี้จะบ่บ่มเนาะสำหรับหมากแตงเขาจะเอิ้นว่าการยำเนาะบ่ฮู้ว่าเขตใดเฮ็ดแบบเดียวกันบ่แต่ว่าเขตบ้านเฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะพ่อแม่พ่อตู้แม่ตู้พาเอิ้นแบบนี้แล้วก็เฮ็ดแบบนี้มาอ่าหมากแตงนี้ในการขวดแก่นนี้ก็จะใช้เวลาบ่โดนเลยทุกคนเพียงแต่ผ่าแล้วก็ขวดแก่นออกมาอ่าแก่นตัวนี้เราจะเอาไว้ปลูกทุกคนเนาะปลูกลองเบิ่งหั้นนะเพราะว่าลักซีมเบิ่งก็แอบแซ่บอยู่เด้อเนาะบ่ว่าเราจะเฮ็ดหยังเราจะมักเอาแก่นไว้เบิดเนาะแต่ละอันหั้นนะเราก็จะไปปลูกลองเบิ่งว่ามันเออโอเคบ่ประมาณนี้เนาะอ่าบางคนก็จะมักแบบเอาแก่นออกน้อยๆเนาะแล้วจงในเหลืองๆนี้มันไวหั้นนะบางคนก็บ่มักถ้ามักก็อ่าขูดบางๆเนาะแต่ถ้าบ่มักก็ขูดเลิกๆก็ได้เนาะทุกคนเนาะบ่ซีเรียสคือว่าหั้นแหละสายเฮาแม่นสายเอ่อเฮ็ดไปซิมไปแล้วก็สายบ่ซีเรียสเนาะเพราะสายเฮ็ดกินเด้เนาะก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อแก่นมันนี่ก็มีประโยชน์หลายลองปลูกเบิ่งถ้าว่าแซ่บเราก็จะเอาไว้ถ้าบ่แซ่บก็บ่ได้ซีเรียสเนาะก็ลกให้เป็ดให้ไก่ไปเปลือกมันนี่ก็บ่ได้ถิ้มเด้อให้เป็ดให้ไก่เช่นเดียวท้ายคลิปนี้ก็มีคำถามเช่นเก่าเช่นเคยเนาะคือว่าหมากแตงอันนี้นะบ้านทุกคนเอิ้นหมากแตงหยังเนาะแต่ละเขตข้อยเชื่อว่าจะเอิ้นบ่คือกันเนาะหน่วยแบบนี้หั้นทุกคนเอิ้นหมากแตงหยังคอมเมนต์บอกกันได้เด้อ